สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางมอสโกนะตอนนี้ครับมอสโกเองหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับผมว่ามอสโกเนี่ยเป็นเมืองหลวงของรัสเซียนะครับผมเป็นเหมือนหัวใจของรัสเซียเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆและถ้าไปโจมตีมอสโกเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยว่ารัสเซียจะโต้กลับอะไรไหมก่อนหน้านี้เราเห็นเลยว่าตลอดสงครามที่ผ่านมาในตอนแรกสงครามเนี่ยอยู่แต่ฝั่งยูเครนเท่านั้นนะครับต่อจากนั้นเนี่ยเมื่อสู้กันไปนานๆก็เริ่มมีการลุกลามมาทางฝั่งรัสเซียบ้างแต่อาจจะอยู่ที่พวกภูมิภาคแนวตะเข็บชายแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบลโกรอดหรือพื้นที่อื่นๆมากไปกว่านั้นอาจจะมีกลุ่มต่อต้านรัสเซียเองเนี่ยผุดขึ้นมาอยู่ตามเมืองต่างๆในรัสเซียก็พอจะมีบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีการโจมตีที่จะจะแจ้งๆในมอสโกเนี่ยเกิดขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยทางยูเครนก็คงจะกลัวว่ามันอาจจะทำให้สงครามเนี่ยมันบานปลายไปมากกว่านี้แต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้จะไม่ใช่แล้วนะครับผมเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโดรนนั้นพุ่งเข้ามาโจมตีที่มอสโกเนี่ยหลากหลายครั้งมากๆเลยก็นับได้ว่าถ้านับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานี้เนี่ยโดรนนั้นก็พุ่งเข้าโจมตีมอสโกเป็นเวลา หก วันติดต่อกันแล้วนะครับมีการโจมตีไปยังสถานีตำรวจระเบิดคาสถานีตำรวจเลยท่านผู้ชมคิดดูมีรถตำรวจถูกทำลายนะครับผมและรวมไปถึงมีตำรวจได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่หลายนายเลยนะครับมากไปกว่านั้นเองล่าสุดนี้เองเนี่ยเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับผมได้มีการโจมตีที่ซัดโดยตรงเลยนะครับไปที่ย่านการเงินในมอสโกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นย่านที่มีตึกสูงเป็นย่านที่แบบว่าย่านเศรษฐกิจเลยเนี่ยนะครับผมก็มีโดรนเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีในเช้าวันที่ผ่านมาด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยต้องรอดูเลยนะครับผมว่าจะมีการตอบโต้กลับยังไงไหมเพราะว่าช่วงหกวันนี้เนี่ยถือได้ว่ายูเครนเองก็ยกระดับมากๆเหมือนกันรัสเซียเองเนี่ยก็โจมตีในย่านที่เป็นย่านพลเมืองของยูเครนเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ซัดกันแบบไม่เกรงใจกันแล้วนะครับผมแต่ถ้ามันเกิดไอการโจมตีแบบนี้บ่อยๆอ่ะผมละกลัวเหลือเกินเลยนะว่ามันจะมีความรุนแรงมากกว่านี้นะครับตอนนี้เองเนี่ยการโจมตีในมอสโกแม้ว่าจะยังไม่ได้มีความเสียหายที่ชัดเจนนะครับผมแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการโจมตีที่แบบกล้ามากๆเลยนะเพราะว่าโจมตีเข้ามาที่ตึกสูงอ่ะตึกสูงมันมีโอกาสจะถล่มได้ถูกไหมถ้าถล่มทีเนี่ยยังไงซะรัสเซียตอบโต้กลับแบบโคตรรุนแรงแน่ๆนะครับแต่จากดูรูปมาแล้วเนี่ยโดรนที่มาระเบิดนะครับผมมันไม่ได้แบบระเบิดรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะเป็นระเบิดขนาดเล็กนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยตึกก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นการล้ำเส้นครั้งใหม่เลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ผมเชื่อเลยแหละว่าอีกไม่นานเนี่ยนะครับผมสงครามจะยกระดับมากกว่านี้อีกอย่างแน่นอนเลยนะครับตอนนี้เองเนี่ยทั้งสองฝ่ายอ่ะเขาก็ เล่นกันหนักมากขึ้นแล้วนะเดี๋ยวรอดูเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับการรายงานข่าวหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก็หวังว่าความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยจะจบลงโดยเร็วนะครับผมหวังว่าสันติสุขนั้นจะคืนมาสู่โลกโดยเร็วขอให้การต่อสู้เนี่ยมันจบลงสักทีเถอะตอนนี้ดูจากข่าวที่เราเห็นกันมาเนี่ยมีแต่รุนแรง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 ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับก็หวังว่าจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงและจบสงครามลงกันได้นะยังไงในวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World Thailand หากท่านผู้ชมมีเรื่องราวไหนอยากจะมาเสริมหรือว่าผมพูดตรงไหนอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติมหนึ่งไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ